สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะมาบอกลาพุงหมาน้อย ใครที่มีปัญหาทางหลังคลอดแม่หลังคลอดลูกหนึ่งลูกสองนะคะเนาะก็ออกกำลังกายง่ายๆอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะเปลี่ยนหุ่นเป็นรูปร่างที่สวยงามได้ กลับมาเป๊ะปังได้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนขาเนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่พอมีเวลาเนาะมีเวลาว่างก็ทำอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ ทุกคนขาแต่ก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนาะแนะนำให้ทานโปรตีนทุกคน แนะนำให้ทานโปรตีนนะคะ ทานโปรตีนแล้วก็ไปออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักลดไขมันเนาะโอเคค่ะทุกคนค่ะไปติดตามท่าออกกำลังกายได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ